อ้าว
ขอโทษครับ
โอซีเลย
ขอโทษครับ พี่พี่ลีเขาโดนจับไปละไปที่สอนอละตอนเนี้ยลุงอะ ลุงลีนอะ โดนจับไปกักขังที่สอนอแล้วเพื่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อ เราเราเรา
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เรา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 ชื่อน้อง จูจูจูนะฮะจูจู
นี่ทากานี่ทากานี่ทากาเธอนี่ดิ
ว่าไงเพ่
บอกว่าแจ้งจับไปเลยนะ แจ้งจับไปเลยแจ้งจับไปเลย
อาเธอร์เอาเลยเพื่อน
เฮ้ยไม่รถมึงอะมันคือรถมึง
ไม่แต่ตอนจังหวะขโมยนายโดนเนี่ย
ชื่อมึงไงรถชื่อมึงไง
เอารถชื่อมึงไอ้ทากะคือรถชื่อมึง
ไปไปไป
โอ้ยถอดจากร่างนี้ไงวะเนี่ย
ครับผมว่าไงครับ เจ้าตัวมายังคนที่แจ้งความอ่ะ
ครับคนคนนี้เขาเป็นคนโดนครับคุณผู้หญิงน่ะให้เขาเล่าเหตุการณ์แล้วคุณผู้หญิง
ฮะ
คุณผู้หญิงเล่าเหตุการณ์หน่อยครับ
พอพอพอดีหนูเอาเอารถเพื่อนมาค่ะแล้วทีนี้เขาขโมยรถเพื่อนหนูไปค่ะหนูเพื่อนเขาขโมยรถค่ะคนเนี้ยเสื้อส้มอ่ะ
อืม ขโมยรถใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาขโมยรถเพื่อนหนูไปค่ะ
อะไรครับ อะไร
บี เอ็ม ดับเบิลยู สีขาวค่ะ
คุณได้ขโมยหรือเปล่าครับ
มันเป็นรถเพื่อนเพื่อนเพื่อนหนูอะค่ะ
ฮัลโหลครับคุณเสื้อส้ม
ครับผมไม่ได้ขโมยเลยนะครับตำรวจมีหลักฐานไหมฮะอันนี้ผมไม่ได้ขโมยนะ
ขโมยค่ะ
เออฝั่งเรามีหลักฐานไหม
ขโมยค่ะค่ะเอารถไปชนมาค่ะบังเกอร์ข้างหน้าหลุดเลยค่ะ
เธอมีพยานไหมอ่ะชิซุกะ
อ๋อ
เพื่อน
สองคน
มีค่ะเราเราเรามีเดคิซุงิอ่ะกับเนี่ย
ไหน
ซูเดโอ
บักเคมเบะเหรอ
ใจแอนเขาขโมยไป
พูดเลย
ครับ
ปากเสียจังเลยเราไม่รู้จักคุณเลยนะคุณเสื้อส้ม
เออคุณเสื้อส้มเขาเขาชื่ออะไรครับเนี่ยฮัลโหลครับคุณเสื้อส้มชื่ออะไรครับ
คิวครับ
อ๋อคิวเออฝั่งเรามีหลักฐานหรือเปล่าคนที่โดนขโมยรถอ่ะ
มีมีมีพยานค่ะมีพยาน
ผมเห็นครับผมเห็นผมเห็น
เขาเป็นพยานครับเขาขโมยครับ
มีพยานสามคนครับ
ผมเห็นผมเห็นครับคุณตำรวจผมเห็น
เห็นใช่ไหม
ใช่ครับ
เห็นสามคนครับ
เหมือนกันครับขโมยรถครับ
อันอันนี้อันนี้คืออันนี้คือเพื่อนเดียวกันใช่ไหมอันนี้คือเป็นพวกเดียวกันใช่ไหม
ครับ
แล้วแล้วแล้วคนนี้คนนี้ใช่ไหม
คนนี้ไม่ใช่ครับคนนี้
อ่าคนนี้ไม่ใช่นะ
แบบมาหลงทางมาแล้วก็มาขโมย
อ่าแล้วก็แล้วก็เห็นเนี่ยเห็นพอดีใช่ไหม
ใช่ครับกำลังจะขึ้นผมแต่งตัว
อันนี้คือประชาชนนะอันนี้อันนี้ผมจะแยกนะอ่าอันนี้ผมจะแยกอันนี้คือประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้อง
เขาเขาเป็นนักตกปลาคนนี้
อันนี้ก็คือกลุ่มเป็นกลุ่มเพื่อนกัน
ผมนักขุดเหมืองครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
เป็นเพื่อน
อันนี้ก็คือคนที่ขโมย
ใช่
ฮะผมเหรอถามน้องผมเลย
คนคนส้มที่ขโมยรถใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะขโมยค่ะ
ขโมย บี เอ็ม สีขาวครับ
แล้วก็หนู
ถามประชาชนคนนี้ก็ได้ครับถามประชาชนคนนี้ได้
อ่า
ว่า
เห็นครับเห็น
คือคือตอนนี้ประชาชนเขาเขา
เห็นครับเห็น
เขาเป็นกลางไงซึ่งเขาเห็นไงเขาไม่ได้เป็นพวกเดียวกับตรงนี้ซึ่งเรามีพยานของเราไหม
ไอ้ป้ามึงเห็นจากไหนอ่ะ
พึบๆนะชิซุกะเธอไม่ต้องร้องนะตำรวจเขาช่วยเธอได้อยู่แล้ว
เขาขโมยรถเราอ่ะ
ลองคุยดูพยานเต็มเลยลองลองคุยเขาดู
ไม่เหลืองนะเอ้ยไม่ร้องนะชิซุกะ
รันน้องพี่
ครับพี่ชาย
ใช่ไหมล่ะพี่ไม่ได้ที่จะไปขโมยรถใครได้ถูกไหมรัน
เขาเขาเขาเป็นพี่น้องกันค่ะดูหัวเขาสิคะ
อันนี้เชื่อไม่ได้นะครับอันนี้พี่น้องกันนี่เชื่อไม่ได้นะครับ
ผมเขา
น้องผมเหมือนกันครับเขาบอกว่าเขาไม่กล้าพูดเขาบอกว่าพี่ก็ยอมรับไปในสิ่งที่พี่ทำมาผิดจากหนักจะได้เป็นเบา
จริงหรือเปล่า
น้องผมบอก
จริงไหม
เราทำจริงไหม
ผมไม่ได้ทำครับอันนี้จริงๆอ่ะถ้ามีรูปหลักฐานและพยานมันก็เพื่อนกันทั้งนั้นครับมันก็เอามากันได้
ไม่แต่แต่ตรงนี้เขาเป็นประชาชนไงตรงนั้น
ไหนครับคนไหนครับ
นั่นอ่ะ
ผมกับหัวชมพู
เนี่ยครับ
ใช่กับหัวชมพูครับ
ใช่ผมเป็นประชาชน
นี่ไม่ผม
แล้วพยานเรามีหรือเปล่า
ใช่ต้องมีพยาน
คุณคุณอะขโมยคุณอะขโมยไป
ใจเย็นครับคุณผู้ผู้สาวแป๊บนึงนะครับ
ไปค่ะ
ยังทันนะตอนนี้บอก
เอาคุยด้วยหลักฐาน
เลือกดีๆครับเลือกดีๆ
ถ้าไม่มีหลักฐาน
ได้ได้เลือกดีๆนะเลือกดีๆ
ถ้าไม่มีหลักฐานคุยด้วยพยานถูกไหมครับคุณตำรวจ
ใช่ครับใช่ครับ
หัวขโมย
เป็นหนึ่งเนาะ
ขี้ขโมย
เธอไม่ร้องนะ
ขี้ขโมยหัวขโมย
ไอเดคิซุงินายปอบชิซุกะหน่อยสิ
คุณฟังฟังฟังผู้เสียหายต้องการ
เดคิซุงินายตอบปอบชิซุกะหน่อยสิ
หัวขโมย
ต้องการอะไรหรือเปล่าครับ
คุณผู้หญิงต้องการอะไรครับ
หนูหนูตกใจค่ะหนูเสียขวัญน่ะเขาขโมยรถหนูไปอ่ะ
คุณตำรวจปอบชิซุกะหน่อยได้ไหมฮะ
โอ้โหอ้าวผบเลยผบ
โอ้โหทำไมต้องให้ผมอ่ะ
จุ๊บมั่วไงจุ๊บมั่วเหมือนหมอพี่เอาเลย
จุ๊บมั่ว
เอาดี
เออจุ๊บมั่วหนึ่งรอบไป
เอาเลย
จะได้หายเสียขวัญ
เอาเลย
พี่ก็อย่าลืมจ่ายนะอย่าลืมจ่าย
เขาออกจะสวยนะพี่เขาสวยนะ
ครับสวยจริงครับผมไม่เถียงครับ
ประชาชนนี่ก็อาจจะ
คุณคุณ
นัดกันมาก็ได้นะ
กระซิบข้างหูเขาเขาบอกกระซิบข้างหูด้วยครับคุณตำรวจเมื่อกี้เขาจะเอาเงิน
ตำรวจได้ยินไหมครับผมผมยังได้ยินนะครับตำรวจได้ยินไหม
ใช่ครับเมื่อกี้บอกเขามีเงินเยอะนะเอาเท่าไหร่เขาบอกเงี้ย
ผมไม่พูดนะผมไม่
แต่ผมไม่เห็นกันเงินไงครับผมก็เลยไม่เอา
จะเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่ครับ
เขาบอกเขามีเขามีเงินในตัวด้วยครับลองเช็คในตัวเขาดูก็ได้ครับมีเงินเปล่า
ครับผมขออนุญาต
เมื่อกี้เมื่อกี้
ค้นตัวนะครับ
นะครับบอกเขาบอกให้เลือกดีๆนะเขาบอกให้เลือกดีๆ
โอ้มีเงินหมื่นหนึ่งโอเค
เดี๋ยวเขาจะซื้อผม
เดียวครับมีอยู่แค่นี้ครับผมก็ได้แค่นี้ครับ
โอเคครับ
ผมจะเสียค่าเสียหายก็ได้แค่หมื่นเดียวนี่แหละครับ
อ่าผมผมอยากทราบว่าฝั่งผู้เสียหายต้องการอะไรครับ
คือตอนนี้หนูตกใจค่ะหนูหนูหนูตกใจที่เขาขโมยรถนะคะหนูเสีย
ผมว่าผมว่าเอาเงินไปซื้อน้ำมะนาวดีกว่าไหม
โอ้คุณตำรวจครับพูดอะไรครับเนี่ย
ดีดีพี่
พูดอะไรครับ
ไม่
คุยกับผู้หญิงเจ็บนะพี่คุยกับผู้หญิงเจ็บนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวโดนผิด
ไม่ซื้อไงเห็นว่าเราเสียนี่ไงเสียงเราแบบ
โอ้ชิซุกะไม่น้อยนะโอ้
คุณชิซุกะเขาเกิดมาเขาเป็น
โอ้โห
ไม่เอาไปละ
เธออย่าเหลืองสิชิซุกะอย่าเหลือง
อย่าละครับ
ไม่อะ
มันมันมัน
พี่น้องกันเขาก็ทำร่วมกันดีครับทั้งนั้นอ่ะ
อ้าว
อะไรนะครับ
อันนี้คือเป็นพี่น้องกันเหรอ
ไม่
โดนคู่นะ
ไม่ไปถึงว่าเคยเจอคนนี้เขาก็ฟาร์มเหมือนกัน
อ๋อ
ครับ
เมื่อกี้เขาเรียกว่าน้องชายพี่เลยนะครับคุณตำรวจ
ใช่เมื่อกี้ผมได้ยินอยู่ครับ
ผมก็เรียกอย่างนี้หมดแหละแบบน้องชายยูเป็ดน้องชายพี่อะไรเงี้ยผมก็เรียก
อ๋อ
ไม่มีนะครับเขาต้องสนิทกันนะ
เพราะว่าผมจำได้หมดแหละผมจดเก่งด้วย
หนูเอ้ย
เฮ้ย
เราเรา
หรือเปล่า
เอางี้ครับคุณคุณจะเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่ดีกว่า
มันมันเรียกเรียกได้สูงสุดเท่าไหร่คะ
ผมมีได้หมื่นมีหมื่นเดียว
ไม่เกินหมื่นครับไม่เกินหมื่นครับ
เป็นโทษทั้งปรับไอ้ทั้งจำทั้งปรับไหมครับ
ฮะจำได้เหรออันนี้คือผมขอโทษนะผมไม่ได้ยอมรับแต่แต่ว่าด้วยความที่พยานเขามีอะไรนู่นนี่นั่นผมก็โอเค
แล้วยอมรับไหมครับยอมรับไหม
เรายอมรับหรือเปล่า ยอมรับไม่จำครับ
อะไรนะ
ยอมรับไม่จำครับปรับอย่างเดียวครับ
เท่าไหร่นะปรับเท่าไหร่
เนี่ยเนี่ยเขาเขาเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่คุณก็จ่าย
หมื่นหนึ่งถูกไหมสูงสุดที่ตำรวจพูด
ใช่ครับ
ก็
คุณผู้หญิงจะเรียกเท่าไหร่ครับ
มันเรียกได้แค่นั้นเองเหรอคะหนูตกใจมาก
ได้แค่นั้นครับได้แค่นั้นจริงๆครับ
ถ้าบทลงโทษโดนปรับอะครับ มันขโมยรถประชาชนใช่ไหม มันน่าจะโดนหนักอยู่อะ
ตามรอบนึงเลยนะเป็นชั่วโมงเลยนะ
แล้วแล้วเขาจะได้ได้แล้วเขาจะโดน
อาจจะโดน
ไหมบ้างคะ
น่าจะโดนคดีสิบห้าทีครับผมสามพันนะครับโดนปรับ อันนี้สามพันแต่ไอ้ค่าเสียหายอ่ะ ผมว่าน่าจะขั้นต่ำก็น่าจะหมื่นหนึ่งอะครับ
เอาไม่ใช่แม็กเหรอครับ
งั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมให้หมื่นหนึ่งน้องสาวคนนี้เองก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวจำคุกเข้าไปก็ได้ครับ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับ
ผมเอ้ย
โดนสิบห้านาทีนะ
เอางี้ถ้าผมยอมรับอ่ะผมไม่โดนไม่ใช่เหรอ
สามพัน
ยอมรับไหมครับ ยอมรับไหมสรุป
ยอมรับหรือเปล่า ถ้ายอมรับไม่โดนนะครับ
ให้เวลาคิด
อ่ะยอมรับหรือเปล่า ถ้ายอมรับไม่โดนนะครับ ไม่โดนคุกนะ
นั่นแหละครับ อันนี้ขนาดเขาไม่รู้ต้องพูดก่อนว่าคันนี้ขนาดเขาไม่รู้จักเขาจะออกตังค์ให้ด้วยนะเนี่ยใจดีมากเลย
ประชาชนก็อย่างเงี้ยแหละครับ ผมเห็นใครโดนเดือดร้อนไม่ได้ไง
ขอบคุณที่ช่วยๆกันนะครับ
ขอบขอบคุณที่ช่วย
อิสุกะขอบคุณครับเร็ว
ผมยอมติดคุกเลยครับเพราะผมมั่นใจในความ
ผม เอ่อ
ขอบคุณครับ
อยู่แล้วถูกไหมล่ะ
ผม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 พูดผิดครับ
เสียงใครอะ
ถ้าถ้าผมพูดผิดครับ ถ้าคนขโมยรถมันโดนสามสิบนาทีครับสามสิบนาทีปรับหนึ่งหมื่นครับ
ลดลดหน่อยได้ไหมครับลดลดหน่อยได้ไหม
ถ้ายอมรับเหรอครับ
ยอมรับก็เนี่ยเขาเขาก็จะไม่ให้จำคุกไงแต่คุณก็ต้องจ่ายเงินเขาแทนอะแต่เมื่อกี้เห็นประชาชนเขาบอกว่า เขากะว่าจะจ่ายอะแบบจ่ายให้พี่สาวคนนี้ไง แล้วเราก็ติดคุกไป
โอเคครับ ก็
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเราจะยอมรับไหมอ่ะ
อ่าผมเอายอมรับอะไรครับแบบไปติด
อ่านี่ครับ เห็นไหมครับเขายอมรับเลยไหมว่าเขาขโมยจริง
นี่ค่ะเขาขโมยจริงด้วย
เขาต้องโดนทั้งจำทั้งปรับนะครับวันเนี้ยผมว่า
อ่าถูกต้องครับใช่ครับ
อ้าว อ้าวก็บอกว่าไม่โดนเนี่ยตำรวจ
ไม่ มันเป็นการสอบสวนไง มันต้องใช้เหลี่ยมไง
ใช่ครับ
การที่จะแบบให้โจรพูดออกมา
โอ้โหโอ้โห
มันต้องอย่างนี้แหละ
จิตวิทยา
เต็มระบบ
ต้องจิตวิทยา
ตำรวจหรือโจร
นันทนาการ
สาชีพครับ
นี่ครับคุณตำรวจทันมิจฉาชีพ
เขายอมรับมาแล้วว่าเขาเป็นคน
เก่งเลยครับวันนี้คุณตำรวจเก่งมากเลย
ขโมย
ไม่
เขายอมรับ
ขอชื่นชมจากใจแล้วครับ
ก่อนว่าผมเข้าใจว่าเขาแบบที่ผมยอมรับไม่ได้ยอมรับว่าผมเป็นโจรนี่ผมไม่ได้พูดนะผมยอมรับ
เก่งมากเลยครับคุณตำรวจ
ผมเป็นโจร เหมือนว่าผมยอมรับว่าเออเนี่ย
แต่ตำรวจถามแล้วนะว่ายอมรับหรือไม่ยอมรับ
อ้าวผมก็ผมยอมรับแต่ผมยัง
แสดง
แต่
ไม่ได้บอกเลยยอมรับเรื่องไหน
แต่ไม่แต่สุดท้ายเราคุยเรื่องขโมยรถไง
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าอันนี้แต่ผมไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้นนะ
ไม่ก็ผมมาคุยเรื่องขโมยรถไง ถ้าคุณตอบว่าใช่มันก็ถือว่าใช่แล้วอะ
โอเค อันนี้ก็คือยังไงครับผมโดนอะไรบ้างอ่ะถ้าอย่างงี้
คู่เลยครับเนี่ยยอมรับก็คือคู่เลยครับเพราะ
ใช่ครับ
เขากันครับเนี่ย
ใช่ครับ งั้นก็ผมคิดว่า
สมรู้ร่วมคิด
เดี๋ยวค่าปรับ ค่าปรับนี่ฝั่งผู้เสียหายนี่เอาเท่าไหร่หมื่นหนึ่งใช่ไหม
หนูหนูเอาคนละหมื่นได้ไหมคะสองคนสองคนนะคะ
โอ้โห
เขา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 พยายามเขา
อ๋อเขามีสอง
คนเดียว
เขาเขาพยายามร่วมกันโกหกอะค่ะ
ไม่เกี่ยวครับอันนี้ไม่เกี่ยว
ครับ
ให้
ไม่เกี่ยว
ความเท็จนะเขาให้
ครับเมื่อกี้คุณ
ให้ความเท็จนะ
เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกกันน้องชายนะคะ
ผมก็เรียกหมดแหละครับ น้องสาว
ก็ก็คือคนขโมยรถอะเป็นคนเดียวแต่แต่ค่าปรับอะไอ้ที่เราจะได้อะก็คือหมื่นหนึ่งฝั่งผู้เสียหายแต่ฝั่งเนี้ยเขาจะโดนจำคุกสองคน
ไม่ ไม่
ถูกต้องครับ
ทั้งจำทั้งปรับ
ใช่ครับ
ก็ก็ได้ค่ะหนูไม่ติดอะไรอยู่แล้วค่ะ
อ่ะโอเคประกันประกันได้ครับประกันได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นประกันไม่ประกันครับผมอยู่ในคุกเด้อ
โอเคครับ
ครับจะดีกว่าออกไปข้างนอก
โอเคครับงั้นก็ทำคดีเลยก็ได้
สรุปวันนี้ผมโดนด้วย
เบลเบล
โดนโดนด้วยครับโดนด้วย
ผมรู้ครับ
โอ้โห
เอ่อหนูหนูหนูขอเป็นเงินสดนะคะ
อ๋อครับ
เข้าเวร
ได้ครับได้ได้ครับ
เข้าเวรไปเข้าเวร
โอ้ย
งั้นผมขออนุญาตทำคดีนะครับ
เลยครับ
แต่ผมเอาเงินมาให้นะ
เฮ้ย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 เขาเขาทำร้ายร่างกายหรือเปล่าครับ
อะไรครับทำอะไรครับไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ไปไปทำ
จะจิ้มตาหรือเปล่าชิซุกะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เขาเอานิ้วจิ้มหูด้วย
อากาศได้ได้
ไปทำไปทำไปทำคดี
ชิซุกะ
เขาเขาเขาเอานิ้วมาจิ้มหูด้วยเมื่อกี้เนี่ย
ข่มขู่ครับข่มขู่
เขาขู่หนูอะเขาขู่หนูค่ะ
เออเขาไลฟ์สด
คู่หนูอะ
เขาไลฟ์สดเมื่อกี้เขาจะไลฟ์สดในสอนอเมื่อกี้
ผมจะถ่ายรูปไปจะได้แบบออกไปขอโทษได้เต็มตัว
ไม่จริงค่ะเขาตั้งใจที่จะทำหนูอะค่ะ
จะไลฟ์สดครับ
มันพูดด้วยนะฮะ
แล้วผมโดนเท่ากันไหมครับเนี่ย
เออโดนเท่ากันเลยครับโดนเท่ากันเลย ก็โดนสามสิบนาทีหนึ่งหมื่นครับขโมยรถประชาชน แต่คน
เป็นเงี้ย
แล้วเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวคดีผมเออทำไปเลยเอ้ยคุณคุณคุณมาทำคนคนนี้ดีกว่าสื้ขาวสื้ขาว
เจอกันเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เสื้อขาวเสื้อขาว
เขาขู่อะ เขาขู่อะค่ะ
เขาคู่อีกแล้ว
ไม่ถึงหมายถึงน้องชายคนนี้ครับ น้องชายหัวทอง
คุณทำเสื้อขาวคุณทำเสื้อขาวคุณทำเสื้อขาวโอโนคุณใส่บินไม่ยังคนเนี้ย
ยังยัง
โอเค
แต่หนูยังไม่ได้ตังค์เลยนะคะ
ใช่ใช่โดนเท่ากันแต่คนนี้จะโดนสองหมื่นไง
รอรอสักครู่ครับ
ได้ค่ะ
ใช่ครับเพราะค่าเสียหายของเขาไงส่วนจำคุกก็คือแยกกันเข้าใจไหมครับ
สามสิบนาทีหนึ่ง
สอง สองหมื่นครับ
พอดีหนูอยากได้เขาสักแสนนึงค่ะแสนนึงอ่ะ
เสื้อขาวอ่ะ
เสื้อขาวโดนหมื่นหนึ่งครับ
เยอะไปครับคุณ
เพราะอันนี้คุณคุณเป็นคนขโมยไงเขาบอก
หนึ่ง
ใช่ครับ
แต่เธอทาลิปสติกสีเหลืองเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ไม่ได้ทา
หนึ่งหมื่น
อ๋อนั่นทำไมมันสีเหลืองล่ะที่ปากเธอน่ะ
ไม่มีนะไม่มี
ไม่ตำรวจจริงๆผมมาโดนได้แต่แต่แต่เนี่ยเสื้อขาวเนี่ยไม่เกี่ยวจริงๆนะครับ
หมดตัว
คุณตำรวจ
ผมรู้
เขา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 รักกันนะคะเขาบอกเขาเป็นพี่น้องกันน่ะ
สมรู้ครับ
ผมและตำรวจจะเอาไปให้
เขาเขาบอกว่าเขาเป็นพี่น้องกันน่ะ
ใช่ครับคุณตำรวจ
ใช่ครับใช่ครับ
วุ่นวายมาก
สมรู้ครับสมรู้ครับ
ผมเจลเลยนะ
เจอเลยเอ้ยปลดปลดก่อนปลดก่อน
ปลดปลดดึงตัว
รู้แล้ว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 
อ๋อผมไม่ไม่ไม่ผมผมเป็น
เจอกันเจอกันเจอกัน
คู่อะเขาคู่อะเขาคู่อะ
ไม่ไม่ไม่เขาไม่ได้พูดครับบอกเจอกันเฉยๆครับเขาบอกให้เจอกันเฉย
เขาคู่อีกแล้ว
ตำรวจแล้วตำรวจทำหน้าที่เนาะ
ได้ ได้ได้ได้
แต่ใจเย็นๆกันนะครับใจเย็นๆกันนะ
ชิซุกะเธอเต้นเก่งยังอ่ะ
ได้
เราเราเราฝึกมาเราฝึกมา
เธอทาลิปสติก
ใจใจเย็นๆนะครับอย่าอย่าอย่าระวังนะ
ๆเอ่อเอ่อคนคนที่เอาค่าเสียหายคนไหนครับ
เออหนูค่ะหนูหนู
โอเคครับครับ
yes กูมีตังค์ใช้แล้วเว้ย
อยู่ไหนครับอยู่ไหนคนนี้เนาะ
นี่ค่ะคนนี้ค่ะมามาตรงนี้ก็ได้ค่ะมาตรงนี้ก็ได้ค่ะ
นะครับเลขเลขเลขอะไรครับ
ยื่นมาให้เราเลยค่ะยื่นยื่นมาเลย
อ่าอันนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ฮะ
เธอเป็นไรอ่ะ
เรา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 แค่เจ็บคอนิดหน่อย
แป๊บแป๊บจะตาย
ใช่พี่พี่ก็จะตายเหมือนกัน
ไปไปไปคุกไปน้องไปไป
นายเห็นพ่อเพื่อนเราไหม
ไปไปไป
ไปค่ะหนูไปหนูหนูมานี่หนู
ขับขับขับบีเอ็มไปเลย
อ้าวเบียร์ไม่ไม่ขับแบบขับ
ขับบีเอ็มไปเลยขับบีเอ็มไปสิ
ครับครับครับบอกเขาบอกเขา
ครับขับบีเอ็มไปเลย
ขับขับบีเอ็มไปดิครับ
เราจะไปถ่ายกันละ
ปาร์คไปแหกคุกอะเลยนะเดี๋ยวแหละให้ปาร์คอะ
สวยสวย
มึงว่ามันจะรอดปะไอ้ปาร์คอะ
ผมว่าไม่น่ารอดพี่